โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว
พี่น้อง โดนแล้ว
โดนแล้วครับ
โดนแล้ว โดนแล้ว
คลิปพ่อใหญ่ดาวก็จะแบบนี้นะครับ เอาหลุดพอดีครับผม
พอดี หลุดพอดี
ถ่ายทุกอย่างครับ การหาอยากหากินครับผม
หลุดพอดี หลุดพอดี
หาหน่อไม้ หาบักหอย ทุกอย่างครับผม
แต้มสองครับ แต้มสอง
คลิปตลกก็มีครับ ไล่กินปลาน้อยครับผม ไล่กินปลาน้อยแงบๆๆอยู่ครับ เอาโดดแล้วครับพี่น้อง โดดแล้ว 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 ว่าแล้วมันไล่กินปลาน้อยอยู่เมื่อกี้นี่ แต้มที่สามมาแล้วครับผม ไล่กินปลาน้อยแงบๆอยู่เมื่อกี้นี่ โดนเลยครับ